สวัสดีกันอีกครั้งนะฮะ กับกระผมโอลี่เก้าเช่นเคยฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Assassin's Creed สอง ภาคที่สองกันแล้วฮะ มาต่อกันเลยนะฮะ อุ้ย ป่ะ ก็ก็ต้องขอโทษสำหรับ part ที่แล้วนะฮะที่แปลมั่วแปลนู่นแปลนี่นะโอ้มันผมยังไม่ค่อยเก่งนะฮะในพวกเกมที่มีเนื้อเรื่องเยอะๆอย่างนี้นะ ผมก็จะพยายามอ้าวมันย้อนกลับมาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้นะ
Thanks for that. It was great.
โอเคฮะนั่งได้แล้ว ก็สำหรับใน part แรกก็คือ อย่างที่ผมบอกนะฮะ
So how does this work?
มันก็แค่
Of course.
นำเรื่อง อะไรเงี้ย
Deep breath.
นะ
Ah!
Oh, what are you, a tiny child?
Sean!
Well...
<laughs> โอเคฮะ อุ๊ย มีเสียง ที เอส นะ อย่าได้แคร์ฮะ
Here we go.
ของผมเองไม่ต้องเปิดไปดูแน่นอนนะฮะ โอเค อ่า ถ้าใครงงเนื้อเรื่องจริงๆก็ผมก็จะเอ่อผมก็จะทิ้งลิงก์บทสรุปของภาคแรกแล้วก็ภาคสองให้นิดนึงนะฮะ แต่อย่าอ่านเลยจากนั้นไม่งั้นจะโดน spoil แน่นอนนะฮะ ผมก็จะไม่พยายาม spoil แล้วก็พวกเนื้อเรื่องนี่ผมจะพยายามสรุปให้ทีหลังนะฮะ ผมจะไม่ค่อยพากไปด้วย มันมันค่อนข้างจะตีกับเสียงในเกมเอานะฮะ อ่า ตอนนี้ก็อยู่ที่ ฟิโอเรนติน่าอะไรวะไม่รู้ ริเบเบกาปีหนึ่งสี่นะฮะ โอ้อลังเหลือเกินก็จุดประสงค์หลักตอนนี้ก็คือเทมพลากำลังตามหา Apple of Eden นะฮะ โดยใช้ความทรงจำของเราเป็นตัวเหมือนเป็นแผนที่นะฮะ
Insieme per la vittoria! Insieme! Insieme! Silenzio, my friends! Silenzio! Grazie. Do you know what brings us here tonight? Honor. Vieri de Pazzi slanders my family's name and forces his own miseries upon us. If we...
Enough of your nonsense, Grullo!
อ่า คนนี้ฮะชื่อ Passive ส่วนนี้ก็คือตัวเอส
Buonasera, Mia. We were just talking about you.
ซี โอ นะฮะ
I'm surprised to see you here. I thought the Pazzi hired others to do their dirty work.
It's your family that cries for guards when there's trouble, Gottardo. Afraid to handle things yourself.
อืมเสียง ดีเอส
Your sister seemed quite satisfied with the handling I gave her earlier.
แล้วนะ อย่าได้เอ้ยอย่าได้สนใจนะ เสียงของผมเอง อันนี้ เอส ซี โอ ก็เป็นวัยรุ่นเต็มตัวนะฮะ
Uccidetelo!
ขามันฟู โอ้โหเต็มหน้า <laughs> ปากแหก สู้สู้กับไอ้นี่โอเคได้จัดให้ ไป เราก็เรียนรู้วิชาต่อสู้มาอย่างดี เราก็อย่าอย่าอย่าเสียเวลา กับรักเดิมๆอื้อ ที่เธอไม่ตั้งใจ ต่อย ชาหมัดวิชามวยถนัดนักถนัดนักมันอยู่ในสายเลือดตั้งแต่กูคลอดแล้วตั้งแต่กูคลอดแล้วมึงได้ยินไหมตั้งแต่กูคลอดแล้วกูคลอดมากูก็เตะพ่อแล้วเอ้ยเราไม่ใช่ กูคลอดมากูก็เตะแล้วเตะแล้วเตะแล้ว นี่นี่นี่ใคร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  นี่นี่นี่ไอไอต่อยฮะต่อยต่อยวิชาเราสุดยอด เรียบร้อยน็อกหมด
Hey! Behind you!
เอ้ยข้างหลังมึงใครวะอ๋อ
Federico! What
เฟเด ริโก
are you doing here?
I wanted to see if baby brother had finally learned how to fight.
แม่งหาเรื่องแม่งหาเรื่องนี่นี่นี่โดนต่อยแล้วยังไม่เจ็บ
And?
<laughs> You have style. But endurance is what counts.
อืม มีสไตล์นะ
Let's see how many of them you can ruin before they get the best of you.
มาอีกแล้วเหรอโอ้โหไม่หมดไม่ไม่หมดไม่อะไรทั้งนั้นไม่หมดไม่หมดไงไม่หมดไง กูบอกว่ากูเฮ้ยไม่ต้องมาข้างหลังไม่ต้องเข้าข้างหลังไม่ใช่ตุ๊ดไม่ใช่เกย์ไม่ต้องเข้าข้างหลังสู้กันกับลูกผู้ชายสู้กันกับลูกผู้ชายสู้กันกับลูกผู้ชายผู้ชายผู้ชายมึงเข้าใจไหมผู้ชายไหมลากต้องต้องลากไปต่อยคนเดียวต้องลากไปต่อยคนเดียวนี่ เราไม่ใช่หมาหมู่เราเราเราไม่ใช่ลูกเอ้ย เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อยผิดคนวะเออถูกละเอ้ย เฮ้ย มาหลังทำไมมาหลังทำไมมาหลังทำไม ชายลูกผู้ชายเขาต่อยกันข้างหน้าเขาไม่มาเข้าข้างหลังเขาไม่เข้าข้างหลังเขาไม่เข้าข้างหลังเข้าใจไหม อืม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 นี่ก็บล็อกจังบล็อกบล็อกเหรอบล็อกเหรอ โดนกูเอ้ยโอ้โหโดนมันต่อยแล้วชิบหายเอ้ย ต่อยทำไมต่อยทำไม ไอ้ตันหน่อยดิตันมัน
I don't like being made to wait.
มานี่มานี่ มานี่โดนโอ้ยเจี๊ยโดนมันต่อยเอ้ามันต่อยกันเอง เออเอ้ยทำอย่าทำพี่กูอย่าทำพี่กูหนึ่งหนึ่งพอหนึ่งหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้ จับมันมาโมโคกจับมันมาหนึ่งหนึ่งเขาไม่ให้โกงเขาไม่ให้โกงมึงไอ้ชิมมิ่งชิมมิ่งไม่ใช่ชิมมิ่งขอโทษนะขอโทษไม่ใช่ชิมมิ่ง ดู
Hold on.
ดูเอกฮาร์ล็อกเกอร์มากไป
What? I've almost won this.
Your lip.
ไอ้ซูชิมิงนะ
Just a scratch.
Let the doctor decide.
แม่งก็แค่ แม่งก็แค่ยิ้มยิ้มน่ะ
It's not necessary. Besides, I've no money for this doctor of yours.
ไม่มีเหตุผลหรอกอีกอย่างนึงอ่ะ
Wasted it on women and wine, huh?
กูไม่มีเงิน
I'd hardly call it wasted. Lend me some florins then. Or have you done the same?
<laughs> Search them. <laughs> There's bound to be something in their pockets.
แหมกูไม่มีเงินแม่งพี่ไม่ให้กูยืมด้วยต้องต้องรูทเงินนะฮะโอเค รูท ตึงโอ้ยเงินแม่งน้อยเลยวะผมจำได้หนึ่งในนี้มันมีคนหนึ่งที่มีเงินเยอะมากแบบมาถึงเจ็ดร้อยเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องหาก่อน ต้องดูหน้าตาจากศพนะฮะคนไหนดูรวยเฮ้ยมองหน้าหน่อยดิ มองหน้าหน่อยดิไอ้นี่ไอ้นี่ท่าทางดูไม่มีสง่าราศีคงไม่ใช่ นี่ไงมีเก้าโอ้โหทุเรศมาก ไอ้ไอ้นี่ดูเหมือนเกย์ดิมีสิบห้า แม่งให้รู้ถึงสองร้อยนานมากนานเวอร์ อืมไอ้นี่สิบเจ็ดแล้วใครยืนดูอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมึง อันนี้มันฝั่งเรานี่นี่มึงไม่เข้าไปช่วยสู้เหรอนี่มึงไม่เข้าไปช่วยสู้เหรอแม่งปล้นปล้นมันได้ไหมปล้นปล้นไม่ได้เดี๋ยวค่อย อืมมันกว่ามันจะได้เงินมันลำบากยากเย็นแสนเข็ญ อืมไอ้นี่รวยหน่อยไอ้นี่ นี่เหมือนตุ๊ดเลยเหมือนเกย์ไม่ไม่มีทางหรือไอ้คนที่เราซัดเข้ามุมวะ ผมจำได้มีคนนึงอ่ะแม่งมีเงินต้องเจ็ดร้อยอ่ะ เอ้ยคนไหนวะ ไอ้นี่ไอ้นี่รูดไปแล้ว คนไหนไอ้นี่เหรอไอ้นิ่งๆเนี่ยนะเฮ้ยไอ้นี่ทำไมมันนิ่งเลยวะ
Va bene.
นี่ไง
That should be enough.
ไอ้พวก นิ่งๆแน่
Let's get out of here before the guards arrive.
เลยเนี่ยมันตายเนี่ยมันเนียนเนี่ยไม่อยากให้กูรู้เอ้ากูจะรูดนี่ไงได้อีกแล้วนี่ไงไอ้พวกนิ่งๆจริงด้วยฮะนิ่งๆเดี๋ยวนิ่งๆเหรอไอ้ไอ้นี่ไม่นิ่ง มึง มึงมึงไม่นิ่งใช่ไหมมึงไม่นิ่งใช่ไหม มึงไม่นิ่งเหรอไป ตุ๋ม หมดแล้วมั้งฮะพอละ เงินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเกมนี้ฮะทักษะทักษะ ล้วนนะเกมนี้
Hurry, Ezio. The sooner we're done with the doctor, the sooner we can sleep.
ป่ะยิ่งไปหาหมอเร็วเท่าไหร่เราก็หลับได้เร็วเท่านั้นน่ะ แปลว่าหมออยู่ไกลอยู่นะฮะ อ้าวแป๊บๆเย็นแล้วโอ้โหเวลาในเกมนี่ไม่เคยรอใครนี่มึงจะยืนอีกเหรอเออแม่งไม่ช่วยกูแม่งยืนทั้งตลาดเลยเว้ย ไม่ไม่ไม่ผมบอกผมบอกว่าเขายืนนะไม่ใช่พวกคุณฮะแหมแม่งยืนทั้งตลาดเลยนะจังหวะเมื่อกี้ ป่ะ ป่ะ นี่ เราเรียนมาหมดแล้วไม่ต้องให้เกมสอนนะฮะวิชาผมยอด พี่เราแม่งมีมาเดินรอด้วยเว้ยไปเลยโถ ตามทันอยู่แล้วน่ะ เอาเอาผิดทางผิดทาง ตกตกตกอุ้ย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  หมอ
Ben trovato, doctor.
ไม่หมอมึงปากเป็ดเงี้ย
Hmm. Fratelli Auditore. Why am I not surprised?
อืมพี่น้องบาเทอร์
You made quite a mess of yourself, young man.
It's nothing, really.
หน้ามึงเฮี้ย มาก
You must help him. That pretty face is his only asset.
Fottiti.
<laughs> มันพี่ชายเราบอกว่าหน้าหน้าสวยๆนี่เดี๋ยวจะเละหมดนะฮะ
There we are. Now get out of here.
อุ้ย
Grazie.
ทำไมหมอไล่วะ
This way.
กูจ่ายเงินให้มึงนะ นี่ไงเสียเงินไปอีก
Quite a night.
Indeed. I only wish they were all as much fun.
หน้าหล่อเลยฮะจังหวะนี้
Oh, wait. They are.
อ๋อพี่พี่กูหายพี่เดิน ผิด
We should head home, Ezio. Father's sure to be wondering where we've gone.
Yes, and I'd rather avoid a lecture.
เราควรจะรีบ กลับบ้านนะ
Up for a little race, then?
เอซิโอพ่อเรา คงจะเป็นห่วง
To where?
Uh, roof of that church.
แข่งกันหน่อยไหมไปอยู่บนหลังคานั่นน่ะจุดหมายได้พี่เดี๋ยวดูผลักมึงตกตึกตายแน่เดี๋ยวมึงดู
On the count of three. Uno,
นับถึงสาม
due, tre.
นี่คือภาษาอิตาลีนะฮะอูโดดูโตเตเล่ไปไปนับถึงสามอ่ะ
Baby brother still has much to learn.
อะไรมัทุเลินอะไรนี่กูนี่ซูชิมิงเอ้ย
Come on, Tartaruga.
กูนี่ระดับระดับโหดเลยนะเว้ยนี่เป็นไงวิ่งวิ่งทิ้งที่แล้วโอ้โหกระจอกเฮ้ยโอ้ชนะใสๆ
Come on then, this way.
Where are you going?
มานี่ ไปไหน อีกอะ
You'll see.
นี่เดี๋ยวมึงจะเห็นพี่จะพาไปเสียเอ้ยเสียหาอะไรเราไม่ไปฮะก็นี่เหมือนเงินก็เพิ่งเริ่มเกมนะฮะสอนเรา teach to climb to to loot to fight บาบาบานะฮะอ๋อยื่นมือจับไปไป
It is a good life we lead, brother.
<sighs>
มันเป็นชีวิตที่ดีที่เรามีชีวิต
Best.
แต่ไม่เคยทัน
Never change.
And may it never change us.
มันจะไม่มีวันเปลี่ยนเราเยดโด Ubisoft Present Assassin's Creed สองนะฮะโอเคฮะก็เหลือเวลานิดนึงเนาะอัดต่อแล้วกันแหม Creed นี่ก็คือแปลว่าลัทธินะฮะคือลัทธิ Assassin นั่นเอง
All right. Enough of that. We really should head home. Let's go.
เดี๋ยวขออัดอีกสัก
Wait.
What?
นิดนึงเดี๋ยว
Ezio, let Christina sleep.
คริส นา
There will be time enough for that.
คริสนาคือใครฮะ
Later.
Ah.
นี่ไงแอบพี่กูเบื่อเลย <laughs> อย่าบอกนะว่าเราจะย่องไปหาสาวอ่ะนี่มันยังกับหนังไทยเลยอ่ะแบบเข้าหน้าต่างบ้านคนอื่นแล้วไม่มีใครรู้อะไรเงี้ยโอเคนี่ก็คือเป็นจุด viewpoint นะฮะซึ่งจะเปิด map ตรงมุมมุมขวาล่างของจอเราเราจะเห็นแผนที่นะฮะนี่แล้วก็นี่คือท่า Leap of Faith นะฮะก็คือการโดดลงมาจากที่สูงแล้วก็ลงฝังยานั่นเอง
So it's Vieri. I'd better hide.
วิรี่นะฮะอันนี้
Keep looking! He couldn't have gotten far!
อันนี้คือวิรี่พัสซี่อะไรไม่รู้นะฮะผมเรียกมันว่าพัสซี่นะฮะเห็นอ่านออกอยู่ตัวเดียวทำไมมันกลับเข้ามาใกล้เงี้ยมันมันหาหาเจอกูอ๋อไม่อ๋อเออเออเอออ๋อเนี่ยฮะแผนที่เปิดแล้วถ้าเมื่อกี้สังเกตได้ว่ามันมันยังมัวๆอยู่นะฮะโอเคไปพร้อมพร้อมแล้วจ้ะน้องสาวแหมมาหาเต็มที่อื้อหืออื้อหือมึงคืนคือคืนคือเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรวะ ไม่ได้แดกกูหรอกจังหวะนี้
Christina! Christina!
คริสติน่า
Who's there?
Me!
Oh, Ezio! I should have known.
เอสซี โอ ฉันควร จะรู้
May I come in?
Fine, but only for a minute.
A minute is all I need.
ได้
Indeed.
Well, wait. Uh,
แต่แค่นาทีเดียวนะ
that came out wrong.
นาทีเดียวก็เกินพอ นี่
Come here.
Oh,
เออแล้วทำไมผู้หญิงมันดูเบื่อๆวะ
oh, Ezio.
อะไรวะอากดอาจูอุ้ยไม่ได้นะฉากนี้มันสิบแปดบวกฮะ บ้าเปล่า อะไรกดอะไรอีก เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาสิบแปดสิบแปดบวกจริงๆนะไม่เอานะเออตัดไปเลยเกมไม่ดีฮะไม่ดีเอ้ยยังอีกยังอีกยังตัดไปเลยตัดไปเลยเออไม่ไม่ได้อะไรอีก นี่มีดับเทียนเรียบร้อยฮะขอแค่นาทีเดียวถึงเช้าอะ <laughs> ไอไอไอซีโอไอห่าขอแค่นาทีเดียวถึงเช้าอุ้ยมีชิบหายพ่อมา
Christina! Christina! Elia, your tutor will be here soon.
ตื่นได้แล้ว
Come, my daughter.
ติวเตอร์มึงมาแล้ว
Is it really so terrible that... Figlio d'un cane! What is this?
เฮียอะไรเนี่ย
Perdonate, messere!
ขอโทษครับ
Chiedo venia!
I'll kill you!
กูจะฆ่ามึง
No, no, that's not necessary.
Guards! Guards!
กาด
Voglio la sua testa!
ชิบหายละแม่งเรียกกาด
There's really no need for violence.
ไม่เห็นจะต้องรุนแรงกันเลย <laughs> ซีโอบอก <laughs> ผมไม่เห็นต้องรุนแรงกันเลย ชิบหายแล้วกูกูต้องซ่อนเอ้ยชิบหายตกตกตก
You have me confused with someone else.
อุ๊ย บ้าเปล่าตกขนาดนี้เลือดไม่ลด บ้าเปล่า
She needed some help with something. I'm mostly innocent.
กูกูก็กูบริสุทธิ์นะอุ้ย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 ไม่รู้ไม่รู้ซ่อนก่อนอย่าในฟังยากอุ้ยเฮ้ยไม่ไม่เห็นได้ไงวะ มาทุเรศเลย ไม่เห็นอ่ะอ่าเสร็จจังหวะนี้เสร็จ เรียบร้อยฮะ อ่าภารกิจวิ่งแข่งมามา เป็นไงโอ้โหระดับนี้ โอเคฮะก็ เข้ามาถึงเนื้อเรื่องของ เอส ซี โอ เต็มเต็มที่กันแล้วนะแล้วก็เนื้อเรื่องของ Assassin ด้วย อ่ะตอนนี้ผมก็จะขอทำข้อตกลงกับผู้เล่นก่อนนะฮะเอ้ยผู้ชมก่อนนะฮะว่าอ่าผมจะ cast นั่นสิ่งที่ผมฮะยังไม่ต้องเปิดไปดู เอ่อผมจะทำข้อตกลงก่อนนะว่าผมจะ cast เนื้อเรื่องหลักนะฮะที่เป็น memory หลักเท่านั้นอ่าส่วนพวกไอเนี่ยไอพวก quest เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน อยู่ไหนวะไอพวกไอพวก quest quest วิ่งแข่งนะฮะเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยคือผมผมจะผมจะ cast core memory เท่านั้นนะฮะไอพวก quest เนี่ย beat up อะไรพวกนี้ถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่ cast นะฮะยกเว้นไอเนี่ยฮะ Assassin Tom อันนี้ผมอันนี้ผม cast แน่ๆนะฮะอันนี้ cast แน่ๆ Templar อันนี้อันนี้รู้สึกผมจะไม่มีนะฮะผมไม่ได้โหลดตัวเสริมมา อ่าก็เนี่ยฮะ จะ cast ไอที่มีเครื่องรูปเครื่องหมายตกใจเท่านั้นนะฮะนอกนั้นไม่ cast แล้วฮะเนื่องจากมันมันเนื้อเกมมันนานมากนะถ้าจะ cast พวกนั้น เอาเป็นว่าผมจะเล่นไปพังอุ๊ยชิบหายตกมาเรื่อยรถอด ผมจะเอ้ยอะไร ใครปิ๊งนี่อย่ามาปิ๊งเรานะ บ้าหรือเปล่านั่งก่อน ก็นะฮะ ก็ตามที่ตกลงกันไว้ โอเค ถ้า cast ในเรื่องเสริมด้วยเนี่ย แน่นอนว่านานแน่นอน
Fine.
มึง
This ain't
มึงมามองหน้ากูทำไมเนี่ย ล้มล้มเอ้ย
There won't be enough of you left to bury!
อะไรอะไร อะไร ดู ดูระดับนี้ เอ้ย ชิบหาย นี่ โดน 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 ไอ้พวกนี้แม่งกระจอกอย่างว่าต่อยไม่กี่ทีตายแล้ว เฮ้ย สามหมัดเอง โอ้โห โอเคฮะ ก็จบกันไป part สองนะ เดี๋ยวไปต่อกัน part หน้า part หน้ารับรองเริ่มมันขึ้นเรื่อยๆฮะ สำหรับเนื้อเรื่อง ก็ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว